ขอนำเสนอนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การส่งเสริมครูด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุกด้วย PKW Model ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนพระแก้ววิทยาที่ยั่งยืน ความสำคัญของนวัตกรรมวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดการศึกษาของปีที่ผ่านมาของโรงเรียนพระแก้ววิทยา เมื่อพิจารณาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนตามหลักสูตร และผลการประเมินวัดความรู้ระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET อยู่ในระดับต่ำกว่าระดับประเทศ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในการจัดการเรียนการสอน นักเรียนเกิดความเบื่อหน่ายไม่สนใจเรียน เมื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาพบว่า หลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนไม่สามารถสนองต่อวิถีชีวิต ขาดรูปแบบการจัดการศึกษาที่หลากหลาย การจัดระบบการศึกษาในโรงเรียนยังเป็นรูปแบบเก่าๆ ไม่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง นักเรียนไม่สามารถปรับตัวเข้ากับการเรียนได้ ขาดการนิเทศในชั้นเรียนที่ดีมีประสิทธิภาพ การจัดการเรียนการสอนของครูล้าหลัง เน้นการอธิบาย จด นักเรียนเป็นผู้รับเพียงอย่างเดียว ขาดแรงจูงใจกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ โรงเรียนพระแก้ววิทยา ในฐานะที่เป็นหน่วยปฏิบัติที่สำคัญที่สุด จะต้องมีการบริหารจัดการให้เกิดการขับเคลื่อน เพื่อให้เกิดการพัฒนาและแก้ไขปัญหาดังกล่าว ตระหนักถึงความสำคัญในการสร้างโอกาสทางการศึกษา และพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้ได้กระบวนการทำงานที่เป็นระบบ มีความชัดเจน มีการประสานความร่วมมือของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งในและนอกโรงเรียน ในการสร้างโอกาสทางการศึกษา และการพัฒนาคุณภาพการศึกษา อันจะส่งผลให้นักเรียนประสบความสำเร็จในทุกด้าน จึงได้มีการคิดค้นรูปแบบการบริหารจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีความเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน จึงมีการคิดค้นรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาที่เหมาะสม โดยศึกษานโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ภายใต้นวัตกรรม TPS Model ของนายสำเริงบุญโต อดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ที่ได้สังเคราะห์มาจนมีความสำเร็จในห้วงเวลาที่ผ่านมา และภายใต้การบริหารงานของนายชวลิต เจนเจริญ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาคนปัจจุบัน มุ่งหวังให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการพัฒนาในทุกมิติตามบทบาทของประเทศและสังคมโลก โดยได้รับโอกาสความเท่าเทียม ความเสมอภาค คุณภาพและสมรรถนะที่สำคัญจำเป็น ด้วยกรอบแนวคิด SC Gen Z ซึ่งเป็นกระบวนการดำเนินงานเรียนดีมีความสุข อย่างเป็นรูปธรรมให้เป็นไปตามบริบทและศักยภาพของสถานศึกษาตามวิถีคุณภาพ วิถีสุรินทร์สู่สังคมอนาคตที่ยั่งยืน อีกทั้งยังได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา มาเป็นกรอบแนวทางและรูปแบบที่เหมาะสม เพื่อการบริหารและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนพระแก้ววิทยาที่ยั่งยืน ในหัวข้อ การส่งเสริมครูด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุกด้วย PKW Model ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนพระแก้ววิทยาที่ยั่งยืน วัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน 1. เพื่อสร้างเครื่องมือในการบริหารจัดการศึกษานำไปสู่การส่งเสริมครู ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วย PKW Model ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLCLS และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนพระแก้ววิทยาที่ยั่งยืน 2. เพื่อส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยนวัตกรรม PKW Model และให้บุคลากรในโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการจัดการศึกษา ที่มีคุณภาพโดยใช้ PKW Model เป้าหมายเชิงปริมาณ ครูจำนวน100%ได้รับการนิเทศส่งเสริมให้จัดการเรียนรู้เชิงรุก ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และพัฒนาบทเรียนร่วมกัน อีกทั้งยังนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนเรียนดีและมีความสุข เป้าหมายเชิงคุณภาพ 1. ครูมีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก อีกทั้งยังได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 2. มีเครื่องมือในการบริหารจัดการศึกษาที่มีความเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน 3. นักเรียนได้รับการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้ลงมือปฏิบัติ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ สร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเอง 4. ผู้ปกครองชุมชน ยอมรับและเชื่อมั่นในคุณภาพของการจัดการศึกษาของโรงเรียน ขั้นการดำเนินงาน 1. การวางแผน ศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหา และอุปสรรคในการบริหารจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการนิเทศภายใน ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วม ได้แก่ ผู้บริหาร ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ขั้นพื้นฐาน นักเรียนและผู้ปกครอง 2. วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการศึกษา และศึกษาแนวทางการบริหารจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาการนิเทศภายใน ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน เพื่อกำหนดรูปแบบขอบข่าย และแนวทางในการพัฒนา และแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการศึกษา 3. สร้างรูปแบบการบริหารที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน และเอื้อต่อการส่งเสริมครู ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วย PKW Model ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนพระแก้ววิทยาที่ยั่งยืน การลงมือปฏิบัติ เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจกับบุคลากรทุกฝ่าย เพื่อนำนวัตกรรมรูปแบบ PKW Model ไปใช้ในการดำเนินงานในทุกภาคส่วน โรงเรียนคุณภาพต้องมีการกำหนดแนวทางวิธีการ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในอนาคต เน้นการพัฒนาศักยภาพของคน ให้สามารถพัฒนานวัตกรรม มีการทำงานเป็นทีม เพื่อสร้างคุณค่าให้กับโรงเรียน ผ่านกระบวนการจัดการความรู้ในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ในประเด็นจะต้องทำหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เพื่อไปถึงจุดนั้น และมีกลยุทธ์ในการดำเนินงาน 1. Participation การมีส่วนร่วม เป็นการติดต่อสื่อสารระหว่างโรงเรียนกับผู้เกี่ยวข้อง มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ข้อมูล โดยวิธีการต่างๆ ได้แก่การประชุมผู้ปกครองนักเรียน การประชุมเครือข่ายผู้ปกครอง การประชุมชั้นเรียน เป็นต้น 2. ความรู้ ความรู้ที่เกิดจากการศึกษาร่วมกันค้นคว้า เป็นความรู้ทางวิชาการ ได้ศึกษาวิเคราะห์ทิศทางและยุทธศาสตร์ของหน่วยงานเหนือสถานศึกษาได้แก่ เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ระดับชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนการศึกษาแห่งชาติ แผนปฏิบัติราชการของกระทรวงศึกษาธิการ และแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ความรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น และความรู้จากประสบการณ์ของทุกคน รวมทั้งความรู้ทางเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาการจัดการศึกษา 3. Willingness มีความตั้งใจทำงาน เต็มใจทำงาน โดยมีแรงจูงใจ การตรวจสอบ เป็นการประเมินผลและตรวจสอบการบริหารโรงเรียน จากการใช้นวัตกรรมการส่งเสริมครู ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ด้วย PKW Model ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา การสะท้อนผล ศึกษาปัญหาอุปสรรค จุดบกพร่องที่ต้องปรับปรุงแก้ไขในการบริหารจัดการศึกษา โดยใช้การบริหารแบบ PKW Model ผลการดำเนินงาน ประโยชน์ที่ได้รับ โรงเรียนมีรูปแบบในการบริหารงานเพื่อพัฒนาคุณภาพโรงเรียนมัธยมขนาดเล็กอย่างยั่งยืน เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน บุคลากรมีขวัญกำลังใจและแรงจูงใจในการทำงานให้บรรลุจุดหมาย ทั้งโดยส่วนตัวและหน่วยงาน ครูมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เป็นการจัดการเรียนรู้เชิงรุกเป็นของตัวเอง นักเรียนมีการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร